เมื่อสัก20 ปีก่อนนะ อาตมาเคยไป จาริก ตามหมู่บ้านชาวเขาแถวแม่สลอง เชียงราย ครั้งนั้นเนี่ยก็นอกจากพระ จำนวนหนึ่งละ ก็มี ฆราวาส นะกลุ่มใหญ่เลยนะ รวมแล้วก็ประมาณสัก 20-30 คนได้ มีทั้งชาวไทยมีทั้งชาวต่างชาติฝรั่ง ส่วนใหญ่ก็ เป็นหนุ่มเป็นสาว ช่วง 10-20 นาทีแรกนี่ก็ เดินบนพื้นราบนะ ก่อนที่จะ เดินขึ้นเขา เริ่มออกเดินตั้งแต่ก่อน 8 โมงเช้า จุดหมายก็อยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาแห่งหนึ่ง ซึ่ง ควรจะไปถึงก่อนเที่ยงนะ แต่ว่าแค่ 10-20 นาทีแรกนี่ก็ ที่เดินอยู่ที่เคยเดินอยู่เกาะกลุ่มตอนหลังก็ อาตมาก็เดินรั้งท้าย เพราะว่า เดินช้าสัมภาระก็เยอะนะ ต้องแบกบาตรไปด้วย ส่วนใหญ่ หนุ่มสาวเนี่ยเขาก็เดินนำหน้าไปก่อน เขาก็ฉับกระเฉง พอถึงช่วงที่ต้องปีนเขาเนี่ยเขานี่ก็ ชันใช้ได้เลยนะ ปีนเดินขึ้นเขาได้ไม่ทันถึง5 นาทีก็เหนื่อยแล้ว เรียกว่า ถูกทิ้งไปอยู่ข้างท้ายนี่ไกลเลย ก็นึกถึงคำของมัคคุเทศก์นะชาวเขา คนหนึ่งจำชื่อได้แล้วนะชื่อจ่าแฮ แกก็แนะนำตั้งแต่ก่อนออกเดินแล้วว่าเนี่ยให้เดินช้าๆนะ แล้วก็อย่าพักนะ ให้เดินช้านี่มันแน่อยู่แล้วนะเพราะว่าทางมันชันแต่ว่า อย่าพักนี่สินะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่า เดินขึ้นเขานี่มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว มันก็ต้องพักสินะ แต่ก็เชื่อเขานะเพราะว่า เขามีประสบการณ์ ในการ เดินขึ้นเขามานาน ก็สังเกตว่าที่ตัวเองเดินเนี่ยจังหวะเดินเนี่ยมันยังช้าได้อีกนะ ก็ลองนะ ชะลอ จังหวะให้ช้าลง มันก็ช่วยได้นะทำให้ ความเหนื่อยในแต่ละก้าวเดินนี่มันลดลง แต่ว่า มันก็ยังเหนื่อยอยู่ ก็เลยต้อง เดินให้ช้าลงกว่าเดิม แต่พอเดินให้ช้าลงเนี่ย ทำได้ไปเดี๋ยวเดียว มันก็สาวเท้าเดิน เร็ว กว่าเดิม อีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นนิสัย นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใจเนี่ยมันไปจดจ่ออยู่ที่จุดหมายปลายทางว่าจะต้องไปให้ถึง ก่อนเพลหรือว่าก่อนเที่ยง พอใจมัน ไปอยู่ที่จุดหมายนี่มันก็ ลืมนะคำแนะนำของจะแห่ก็เดินเร็ว ทั้งที่มันก็ เดินเร็วไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าความเคยชิน และวิธีที่จะทำให้เดินช้าลงนะก็คือว่า เอาใจมาอยู่กับเท้า แต่ละก้าวแต่ละก้าว แล้วก็ให้ลมหายใจเนี่ยมันประสานกับก้าวแต่ละก้าวที่เดิน พอ มีสติอยู่กับการเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวจดจ่อกับแต่ละก้าวที่เดินเนี่ยมันก็ช้าลงได้ แต่พอเผลอนิดเดียวมันก็ไปแล้ว รวมทั้ง เดินเร็วกว่าเดิม เพราะมันเป็นสปีดที่คุ้นเคยนะในเวลาเดินพื้นราบเนี่ย มันก็มาใช้อาการเดินบนเขา ฉะนั้นทางเดียวที่ทำให้เดินได้ช้าลงช้าลงเนี่ยก็คือ ให้ใจนี่มาอยู่กับการเดินให้ได้ แล้วก็ วางนะจุดหมายปลายทางเอาไว้ก่อน พอท่านนึกถึงทีไรมันก็อด ไม่ได้ที่จะสาวเท้าเดินให้เร็วขึ้น พอใจอยู่กับเนื้อกับตัว อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็เดินได้ช้าลงช้าลง ยิ่งเอาใจมาอยู่กับลมหายใจนะ ให้ลมหายใจแล้วก็หายใจให้ประสานกับเท้าแต่ละก้าว นะพอมันมีงานแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยใจมันก็ต้องอยู่กับ นะตัวเองอยู่กับเนื้อกับตัวเพื่อให้ มันประสานกันระหว่างลมหายใจกับเท้า ก็เพราะว่าพอเดินช้าลงช้าลงเนี่ยมันเดินถึงจุดหนึ่งนี่มัน เหมือนกับ slow motion เลยนะ เหมือนกับ การภาพช้าที่เห็นในหนังเนี่ย มันไม่ใช่เดินช้าอย่างที่ ตัวเองเคยเข้าใจเพราะที่คิดว่าเดินช้าอยู่แล้วนี่มันยังเร็วอยู่ แต่พอเดินช้าจริงๆเนี่ยแบบค่อยๆย่างก้าว โดยให้ ก้าวแต่ละก้าวประสานกับลมหายใจ แล้วก็วางทุกอย่างลงนะ ใจมันรับรู้อยู่แต่การเดิน แต่ละก้าวแต่ละก้าว มันก็มีแรงเดินไปได้เรื่อยๆนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดินไปสักพักต้องหยุดนะ เพราะเหนื่อยหอบ ทั้งที่เราคิดว่าเราเดินช้าลงแล้ว แต่ที่จริงมันยังเดินช้าไม่พอ พอกำหนดจิตให้อยู่กับการเดิน แต่ละก้าวแต่ละก้าวอย่างช้าๆแล้วก็ให้ลมหายใจมาประสานกับแต่ละก้าวเนี่ย ก็ปรากฏว่า มีแรงเดินได้เรื่อยๆมีแรงเดินได้เรื่อยๆนะ แล้วก็พบว่าเราไม่ต้องหยุดพักเลยก็ได้นะ เดินไปสักพักใหญ่ก็ปรากฏว่า เดินแซงนะคนอื่นๆที่เขาเคยเดิน นำหน้าเราไปก่อน ที่เดินแซงเพราะว่าเขา นั่งพัก ที่เขานั่งพักเพราะเขาเหนื่อย นะ จากการที่สาวเท้า สาวเท้าเอาสาวเท้าเอา พอเราเดินอย่างนี้แล้วก็ ทำใจให้คุ้นอยู่กับการเดินในจังหวะช้าๆอย่างนั้น โดยให้ใจนี่มันอยู่กับเนื้อกับตัว มันก็ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ อาการเหนื่อยหอบนะที่เคยเกิดขึ้นก่อนนั้น มันก็หายไป แล้วก็กลายเป็นว่าเดินไปเดินไปมันก็เพลิน จนกระทั่งนะ ถึงช่วงที่ความชันมันลดลงเนี่ยมันก็เดินสบายขึ้น แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมนะก็คือว่า ให้ใจเนี่ยมันอยู่กับเท้าแต่ละก้าวที่เดิน ที่ย่าง เดินไปเดินไปก็ พบว่า เราค่อยๆขยับขึ้นไปอยู่ข้างหน้า ขบวนแล้ว เพราะที่เหลือนี่ก็ส่วนใหญ่ก็นั่งพักเอาแรง เหนื่อย ก็เลยเข้าใจเลยนะว่า ไอ้เดิน เดินโดยไม่พักนี่มันทำได้ นะ หากว่าเดินช้าๆไม่เร่งรีบ และเดินช้าๆไม่เร่งรีบนี่มันจะทำได้ก็เพราะว่า ใจเนี่ยนะ มันไม่อยู่กับเป้าหมาย เพราะถ้ามันอยู่กับจุดหมายปลายทางเมื่อไหร่มันอดไม่ได้ที่อยากจะ เดินให้เร็วขึ้น เพราะอะไรนะเพราะมันอยากจะถึงไวๆเป็นธรรมดาของการเดินทางยิ่งเดินทางด้วยเท้าด้วยเนี่ย นึกถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ก็อยากจะถึงไวๆเมื่อนั้นนะและพออยากจะถึงไวๆมันก็อดไม่ได้ที่ต้องสาวเท้าเดิน และพอสาวเท้าเดิน มันก็เหนื่อย พอเหนื่อยถึงจุดหนึ่งก็ต้องพัก นะ แต่พอเรา ไม่สนใจจุดหมายปลายทาง เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแม้จะช้าเพียงใดนะ แต่ก็ไม่หยุดเดิน เอามารู้ตัวอีกทีก็ เกือบถึงหมู่บ้านแล้ว แล้วก็ถึงเร็วกว่าที่คิดนะเพราะคิดว่าเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเนี่ยสงสัย คงไม่ทันเพลกว่าจะถึงหมู่บ้านชาวเขาก็คงจะเลยเที่ยงไปแล้ว เพราะว่า มันเหนื่อยตั้งแต่ตอนเริ่มเดิน แต่พอเดินตามคำแนะนำของจ่าแฮเนี่ย มันก็เดินไปได้เรื่อยๆเดินไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องหยุด แล้วก็พบว่าจากประสบการณ์ของคนที่เขาหยุด พักเนี่ย พอจะกลับมาเริ่มเดินใหม่เนี่ยมันจะ รู้สึกเหนื่อย เพราะว่า ขาตึงกล้ามเนื้อมันตึงมั้งพอพักแล้วเนี่ยมันจะกลับมาตึงใหม่ก็ทำให้การขยื่นขยับ นะช้าลง ไม่สะดวก แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ย นะ มันเหมือนกับว่ามันมีแรงส่งไปให้ เดินทางไปได้ให้เดินไปได้ อย่างต่อเนื่อง อาการตึงอาการ ปวดที่ขามก็จะ ไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ สุดท้ายก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยมาถึงนะหมู่บ้านชาวเขาเนี่ย พอดีเพล ฉันเสร็จแล้วก็ยัง มีคนทยอยนะ ตามมาอีกเรื่อยๆนะจนเลยเที่ยง ไอ้การเดินครั้งนั้นก็ทำให้เข้าใจเลยนะอ๋อ ว่า ถ้าจะปีนเขา นะ ให้ได้ดีเนี่ยนะ มันต้องวาง หรือลืมจุดหมายปลายทาง แล้วก็เดินอย่างช้าๆเดินอย่างช้าๆซึ่งสำหรับคนเมืองเนี่ยการเดินอย่างช้าๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มีสติมันก็จะจ้ำเอาจ้ำเอา ไม่ใช่เพราะความเคยชินอย่างเดียวแต่เพราะว่า ความ อยากจะให้ถึงไวๆ และขณะเดียวกัน พอไปนึกถึงเป้าหมาย อยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความท้อ ว่าโอ้ยต้องนานกว่าจะถึง มันก็บั่นทอนนะบั่นทอน นะกำลังไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็เลยตอนหลังก็เลยนะเข้าใจที่ ชาวเขา เขาแนะนำ ชาวเขาคนหนึ่งนะที่เขาแนะนำ คนที่ปีนเขาเนี่ย ว่าเนี่ยเวลา เดินขึ้นเขาเนี่ยอย่าเงยหน้า นะให้มองต่ำนะ อย่าเงยหน้านะให้มองต่ำ เพราะเงยหน้าแล้วเนี่ยมัน ใจมันไปอยู่ที่ยอดเขาหรืออยู่จุดหมาย ในด้านหนึ่งมันก็ทำให้อยากจะไปให้ถึงไวๆซึ่งก็ทำให้เหนื่อย แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ทำให้รู้สึกท้อเพราะว่า อีกต้องไกลนะกว่าจะถึง งั้นเขาก็แนะนำให้เดินก้มหน้า ซึ่งก็สอดคล้องกับที่จะแห่เขาแนะนำนะ มันเสริมกันเข้าไป และอย่างหนึ่งที่รู้คือว่า พอเดินแบบนี้แล้วเดินไม่ต้องหยุดพักก็ได้ เพราะมันพักในตัวอยู่แล้ว มันไม่ต้องไป พักข้างหน้าหรือพักกลางทางเพราะมันพักในตัว เรามาพิจารณาดูนะไอ้ศิลปะหรือเคล็ดลับการปีนเขา นะที่จ่าแห่เขาแนะนำเนี่ย มันก็เป็นศิลปะของการหรือเคล็ดลับในการ ดำเนินชีวิตและก็การทำงานด้วย อย่างเช่นเวลาทำงานเราคิดว่าเนี่ย ต้องโหมทำให้เต็มที่แล้วก็ ค่อยพัก นะ อันนี้ก็สำคัญอยู่นะถ้าเราทำเต็มที่ก็ต้องพัก แต่ว่า บางครั้งเนี่ย การพักนี่มันก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ระหว่างทำ ระหว่างทำงาน ถ้าเราทำเล่นๆไปนะทำเล่นไปไม่หักโหม นะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันได้พักระหว่างที่ทำ ไอ้ความจำเป็นที่จะต้อง หาเวลาพักเพราะว่าเหนื่อย มันก็น้อยลง แล้วมันก็แปลกนะพอเรา วางจุดหมายปลายทาง ไม่เกิดความคิด อยากจะให้ถึงไวๆนะ มันกลับ มาถึงได้เร็ว กว่าที่คิด ยิ่งอยากให้ถึงไว ก็กลับถึงช้า ยิ่งไม่มีความอยากให้ถึงไวๆ มันกลับถึงเร็ว นะ อันนี้เพราะว่าการเดินมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การใช้แรงกายอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของใจด้วย นะ ถ้าวางใจให้เป็น มันก็ทำให้ เดินได้เร็วขึ้นโดยไม่เหนื่อย แต่ถ้าวางใจไม่เป็นแม้จะ เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วแต่สุดท้าย ก็กลับถึงช้า มันไม่ใช่แค่เดินขึ้นเขาอย่างเดียวเดินพื้นราบก็เหมือนกัน ตอนหลังก็ใช้วิธีนี้การเดินธรรมยาตรา แล้วก็การเดินทางไกล รวมทั้งการปีนเขาอีกหลายลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นดอยหลวงหรือว่าปีน ขึ้น เขาที่ ศรีลังกา อดัมสพีค สิริปาทะเนี่ย ซึ่งต้องใช้เวลาเดินขึ้นเขานี่หลายชั่วโมงทีเดียว แล้วมันก็เดินไปได้นะโดยไม่หยุด ให้การที่ใจเนี่ยมัน ไม่ไปอยู่ที่จุดหมายปลายทางนี่มันก็เป็นตัวส่งเสริมความเพียรในการเดินนะทำให้สามารถจะเดินได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเวลาทำงานหรือทำอะไรก็ตาม ถ้าวางจุดหมายปลายทางลงนะ มันก็ทำให้เกิดความ เพียรได้ต่อเนื่อง แน่นอนนะคนเราก็ต้องมีจุดมีความเวลาทำแล้วก็ต้องมีจุดหมาย แต่เมื่อลงมือทำแล้วเนี่ยไอ้การวางจุดหมายหรือไม่คาดหวังกับจุดหมายนี่มันช่วยได้เยอะเลย นึกถึงคุณป้าเกาหลีคนหนึ่งนะ อายุ70แกมีอาชีพขายผัก แต่ก่อนก็มีคนช่วยส่งผัก ให้แกนะ แต่ตอนหลังเนี่ย แกต้องส่งผักเอง นั่นก็หมายความว่าจะต้องขับรถ แต่แก ไม่มีใบขับขี่ แกก็ต้องไปสอบใบขับขี่ เพื่อได้สามารถไปขับรถไปส่งผักให้กับลูกค้าได้ สอบใบขับขี่ในเกาหลีเนี่ย มันก็มีสอบ ข้อเขียนแล้วก็สอบปฏิบัติ สอบ ปฏิบัตินี่แกผ่านแต่สอบข้อเขียนนี่ แกมีปัญหามากเลยนะ ข้อสอบนี่50ข้อนี่แกไม่เคยสอบได้ถึง30ข้อหรือ60คะแนนเลย ซึ่งถ้าไม่ถึง60คะแนนก็ไม่ผ่าน ตอนที่ได้ข่าวเรื่องราวคุณป้าคนนี้เนี่ยเมื่อประมาณเดือนกุมภาเนี่ย หลายปีก่อนนะ แกสอบมาแล้ว775ครั้ง โอ้โหสอบได้ยังไงนะ สอบ10ครั้งไม่ผ่านก็ ส่วนใหญ่เขาก็เลิกกันแล้ว หรืออย่างมากก็สอบ100ครั้งนี่แกสอบแล้ว775ครั้ง นั่นคือสอบนะเกือบจะวันเว้นวันเลย นี่แกไม่ได้แกก็ยังสอบอีกนะ มาได้ข่าวเดือนพฤศจิกายนว่าแกสอบได้แล้วนะหลังจากที่สอบไปแล้ว950ครั้ง เกือบ 1,000 ครั้ง โอ้น่าทึ่งมากเลยนะคุณป้าคนนี้แกทำไมถึงมีความเพียรขนาดนี้ และอดสงสัยไม่ได้ทำไมถึงเพียรได้ขนาดนี้ ที่ว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือว่าแก ไม่ได้คาดหวังกับ ผลการสอบมาก แน่นอนนะ อยากให้สอบผ่าน จะได้ใบขับขี่ แต่ถ้าแกคาดหวังกับผลการสอบเนี่ย ถ้ารู้ว่าไม่ได้เนี่ย สัก5 ครั้ง10 ครั้งเนี่ย ก็คงจะท้อแล้วล่ะเพราะยิ่งคาดหวังมากเนี่ย และไม่ได้อย่างที่หวังก็ต้องผิดหวัง ยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งผิดหวังมากถ้าไม่ได้ แต่ที่แกมีแรงสอบเนี่ยเกือบ1,000 ครั้งเนี่ย มันแสดงว่า แกไม่ค่อยได้คาดหวังกับผลการสอบ อยากได้ก็อยาก นะ แต่พอไม่ได้อย่างที่อยากก็ไม่ผิดหวังมากไม่ท้อแท้ สอบใหม่ ว่างเมื่อไหร่สอบใหม่ นะ ไม่ได้ ก็ไม่เสียใจ สอบใหม่ นะ ความเพียรของคุณป้าคนนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้จากการที่ไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่นนะกับ ผลของการสอบ นะ แม้มีความอยาก แม้มีความคาดหวังนะแต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก มันก็ทำให้มีความเพียรนะได้อย่างต่อเนื่อง นะ ซึ่งก็น่าคิดนะ ขนาด แค่ใบขับขี่นี่ยังเพียรขนาดนี้นะ ถ้าสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของชีวิตเนี่ย แล้วคนเรามีความเพียรขนาดนี้นี่มันจะ ไปถึงไหนเนี่ย ถ้าเวลาเราดำเนินชีวิตเนี่ยเรามีจุดหมายปลายทางที่สูงส่ง นะ ยิ่ง จุดหมายคือความพ้นทุกข์เนี่ยนะ โอ้ถ้าเรามีความเพียรอย่างคุณป้าเกาหลีคนนี้นี่ แม้จะไม่ พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงนี้ก็คงจะ ห่างไกลจากความทุกข์ไปได้เยอะเลย แต่นั่นก็หมายความว่านะต้องวางใจให้ถูก ที่จริงเวลาเราปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย หลายคนมาด้วยไฟ ที่อยากจะ บรรลุธรรมไวๆก็เลย ทุ่มเททำความเพียรเต็มที่ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ เลิกหรือท้อแท้ในเวลาไม่นาน เพราะอะไรนะเพราะว่า เพราะความผิดหวัง และที่ผิดหวังแรงก็เพราะว่ามีความคาดหวังเยอะ แต่จะดีกว่านะถ้าหากว่า คาดหวัง บ้างนะ และแทนที่จะเอาใจนี่ไปอยู่กับ ผลสำเร็จที่ ต้องการบรรลุ ก็เอามาอยู่กับการกระทำ อยู่กับการทำความเพียร ถ้าวางจุดหมาย นะ แล้วก็เอาใจนี่มาอยู่กับการทำความเพียรเนี่ย มันจะมีแรงนะ ทำความเพียรได้ต่อเนื่อง นอกจากจะไม่มีความผิดหวังหรือความท้อมาบั่นทอนแล้ว อาจจะยัง มีความเพลิน หรือมีฉันทะ ในการทำด้วย ก็เหมือนกับเวลาเดินขึ้นเขาอย่างที่จะแห่เขาแนะนำเนี่ย ถ้าเดินช้าๆเนี่ย มันได้พักในตัว นะ ไอ้การที่ได้พักในตัวนี่มันก็เป็นเหมือนกับเป็นแรงส่งที่ทำให้ เดินได้ ไปเรื่อยๆเดินได้อย่างต่อเนื่อง นะ หรือจะนึกว่าจุดหมายที่ปลายเท้าก็ได้นะ ถ้าจุดหมายที่ปลายเท้าแล้วก็เดิน เพื่อให้ปลายเท้าขยับไปเรื่อยๆ อันนี้มันเป็น เคล็ดลับในการปฏิบัติธรรมด้วยเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หวังผล หรือว่าไม่คาดหวังกับผลที่ต้องการ นึกได้ก็วางนึกได้ก็วางแล้วก็เอาใจมาอยู่กับการเดิน มันจะ เดินได้แค่ไหนก็ช่างมัน อันนี้ก็สอดคล้องที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนนะ แนะนำอาตมาเนี่ย ให้ทำเล่นๆ แต่ทำจริงๆเนี่ย ถ้าเราเดินเล่นๆนะ เดินช้าๆเดินไปเรื่อยๆนะแต่เดินไม่หยุดนี่มันถึงแน่ การปฏิบัติธรรมหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็มีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้แหละ รวมทั้งการดำเนินชีวิตด้วย ทำเต็มที่นะ โดยวาง จุดหมาย เอาไว้ก่อน แล้วพอวางจุดหมายแล้วเนี่ย มันก็ไม่เครียดนะมันก็ไม่ทุกข์ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น สอบไม่ได้ก็เอาสอบใหม่ ไม่ได้ก็สอบใหม่ นะ ฟุ้งบ้างก็ช่างมัน หลงบ้างก็ช่างมัน แต่ไม่เลิกทำ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะ เห็นผล หรือว่า ทำได้สำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้ มันเป็นความสำเร็จที่ เกิดขึ้นได้โดยที่ ปล่อยวางนะความสำเร็จนั้น แต่เอาใจเนี่ยมาอยู่ที่การทำความเพียร เพียรได้อย่างต่อเนื่องเพราะทำเล่นๆนะหรือว่า เดินไปเรื่อยๆ วันนี้สำหรับคนทั่วไปก็ทำยากนะเพราะว่า ถ้าจะทำให้ต่อเนื่องมันก็ต้องโหม ด้วย การ กระตุ้น โดยมีความสำเร็จเนี่ยนะ เป็นแรงผลัก แต่ยิ่งทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ เหนื่อยเร็ว แล้วก็ท้อได้ง่าย แต่พอเรา ไม่ไปจดจ่อที่จุดหมาย หรือไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก นะ ทำไปเรื่อยๆ ทำเล่นๆนะแต่ทำไม่หยุด เดินไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเดินไม่พัก นะสุดท้ายมันก็ถึง น่าจะถึงเร็วกว่าที่คิดก็ได้ เช้านี้ก็พูดเท่านี้นะ